ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะพูดถึง DataView ในภาษา JavaScript เราจะอธิบายในรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้งานพื้นฐานของ DataView และยกตัวอย่างการใช้งานเฉพาะ การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น DataView ใน JavaScript เป็น เอ พี ไอ ที่สะดวกสำหรับการจัดการข้อมูลที่เก็บอยู่ในบัฟเฟอร์ Array Buffer ในรูปแบบต่างๆ สิ่งนี้ช่วยให้สามารถอ่านและเขียนข้อมูลไบนารีได้อย่างยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพ มีบทบาทสำคัญในด้านการสื่อสารเครือข่าย การประมวลผลไฟล์และการเชื่อมต่อกับ WebAssembly DataView ให้เลเยอร์มุมมองครอบคลุมวัตถุ Array Buffer ซึ่งช่วยให้คุณสามารถอ่านและเขียนประเภทข้อมูลต่างๆ เช่นจำนวนเต็มจำนวนทศนิยมและอักขระจากจุดออฟเซตใดๆ ได้ DataView คล้ายกับ TypedArray แต่มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถระบุ Endianness และดำเนินการรายละเอียดในระดับไบต์ได้ DataView มีตัวสร้างที่รับ Array Buffer เป็น Argument ในตัวอย่างนี้ได้สร้างบัฟเฟอร์ขนาด สิบหก ไบต์ขึ้นมาและใช้ DataView ในการเข้าถึงบัฟเฟอร์นั้น การใช้ DataView คุณสามารถระบุขนาดไบต์และ Endianness Big Endian หรือ Little Endian ที่แตกต่างกันเมื่ออ่านหรือเขียนข้อมูลที่เก็บไว้ในบัฟเฟอร์ DataView มีวิธีการสำหรับการอ่านและเขียนค่าของประเภทข้อมูลต่างๆ ซึ่งแบ่งออกเป็นวิธีการ get สำหรับการอ่านข้อมูลและวิธีการ set สำหรับการเขียนข้อมูล มาดูตัวอย่างของการจัดการข้อมูลไบนารีโดยใช้ DataView กัน ในตัวอย่างนี้ใช้เมธอด setInt สิบหก เขียนจำนวนเต็มแบบ Signed ขนาด สิบหก บิต ในรูปแบบ Little Endian และใช้เมธอด getInt สิบหก อ่านค่าดังกล่าวใน Little Endian ในตัวอย่างนี้ใช้เมธอด setFloat หกสิบสี่ เขียนจำนวนทศนิยมขนาด หกสิบสี่ บิต ในรูปแบบ Big Endian และอ่านค่าดังกล่าวด้วย getFloat หกสิบสี่ มาดูตัวอย่างการอ่านและเขียนข้อมูลในรูปแบบ Big Endian และ Little Endian โดยใช้ DataView กัน ในเมธอดของ DataView ข้อมูลจะถูกเก็บในรูปแบบ Big Endian เรียงไบต์จากมากสำคัญไปน้อยสำคัญ โดยค่าเริ่มต้นแต่สามารถระบุ Little Endian ได้หากต้องการ Little Endian สลับเรียงลำดับไบต์จากน้อยสำคัญไปมากสำคัญ การจัดการลำดับไบต์ของข้อมูลอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากระบบและโปรโตคอลเครือข่ายต่างๆ ใช้ลำดับไบต์ที่แตกต่างกัน มาดูความแตกต่างระหว่าง DataView และ TypedArray กัน TypedArray ก็ให้การดำเนินการกับบัฟเฟอร์บนฐาน Array Buffer เช่นกัน แต่เหมาะสมสำหรับการจัดการข้อมูลที่ต่อเนื่องและมีความยาวและรูปแบบตายตัวต่อประเภทข้อมูล ในทางกลับกัน DataView สามารถจัดการกับประเภทข้อมูลต่างๆ ได้อย่างยืดหยุ่น และยังสามารถควบคุม Endianness ได้ด้วย ดังนั้น DataView จึงเหมาะสำหรับการแยกวิเคราะห์และสร้างข้อมูลไบนารีที่ซับซ้อน DataView เป็น เอ พี ไอ ที่ทรงพลังสำหรับจัดการข้อมูลไบนารีใน JavaScript คุณสามารถเข้าถึง Array Buffer ได้โดยตรงเพื่ออ่านและเขียนข้อมูล โดยพิจารณาถึงจำนวนเต็มจำนวนทศนิยมแบบจุดลอยตัวและความแตกต่างในรูปแบบของ Endianness มันมีประโยชน์ในสถานการณ์เช่น การสื่อสารผ่านเครือข่ายและการแยกวิเคราะห์รูปแบบไฟล์ และเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อมีความต้องการควบคุมที่ระดับไบต์ เมื่อใช้ร่วมกับ TypedArray คุณสามารถจัดการข้อมูลไบนารีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยปรับปรุงชีวิตการเขียนโปรแกรมของคุณ การสมัครสมาชิกช่องนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมให้คุณได้